มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วตั้มมาแล้วครับ อัปเดตโปรโมชั่นรถอีโคคาร์ผ่อนถูกเหมือนผ่อนมอเตอร์ไซค์เลยครับ ที่สำคัญ rate ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 3,000 กว่าบาท ถึง 5,000 กว่าบาท และรับประกันซ่อมศูนย์ให้สูงสุดถึง 4 ปี ไปดูกันเลยครับ รถคันแรกครับ ผ่อน 4,000 กว่าบาท เป็นนิสสันมาร์ช 1.2e ปี 2021 สีแดงเกียร์ออโต้ ปกติราคาอยู่ที่ 319,000 บาท แต่วันนี้ขายเพียงแค่ 289,000 บาทครับ รถคันที่ 2 ครับ ผ่อนเพียงแค่ 5,000 กว่าบาท เป็นนิสสันมาร์ช 1.2e ปี 2022 สีขาวเกียร์ออโต้ ปกติราคาอยู่ที่ 329,000 บาท แต่วันนี้ขายเพียงแค่ 299,000 บาทครับ รถคันสุดท้ายครับ ผ่อน 3,000 กว่าบาทกับนิสสันมาร์ช 1.2 ปี 2017 สีดำเกียร์ธรรมดา ปกติราคาอยู่ที่ 179,000 บาท แต่วันนี้ขายเพียงแค่ 149,000 บาทครับ ตัวรถรับประกันให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ที่สำคัญ rate ผ่อนถูกมาก ๆ ครับ และรับประกันซ่อมศูนย์ให้ 4 ปี สนใจรถติดต่อที่เบอร์ 086 30 30 300 หากคุณหารถรุ่นนี้อยู่ รถเหล่านี้ไม่ควรพลาดครับ อย่าลืมโทรมานะครับ